อยากอยู่ที่มันเสียไม่เข้า เห็นมนุษย์ ขอตาแข้งมือ จะได้ดีเลย นรกนรก
คุณโดนไหมแช่ง
โอ้โหอันนี้แช่งยันลูกผมอะครับ
ฮะ
วันนั้นผมกำลังจะพาลูกผมไปโรงเรียนแล้วจู่ๆเขาก็ถือธูปมากำหนึ่งขอให้มึงออกรถขับรถออกไปรถคว่ำตายเหมือนสาปแช่งอะซึ่งผมก็บอกว่าถ้าป้าพูดอย่างเงี้ยป้าต้องรับผิดชอบนะ
อืม
จะทำยังไงจะหยุดไหมก็ไม่หยุด
เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นคุณไปซื้อบ้านอยู่ที่นี่มานานหรือยัง
ผมมาซื้อได้ประมาณสิบกว่าปีได้ครับ
ตอนมาซื้อเนี่ยคุณป้าท่านนี้อยู่ไหม
อ่าอยู่แล้วครับแต่ไม่ยังไม่มีพฤติกรรมลักษณะนี้ประเด็นหลักๆเนี่ยช่วงสองปีหลังเนี่ยนะครับป้าแกจะเริ่มมีอาการด่าทอเพื่อนบ้านฉีดน้ำหลังๆมาเนี่ยจุดธูป แล้วล่าสุดเนี่ยเริ่มมีการนำเศษอาหารเนี่ยมาปาใส่บ้านเพื่อนบ้านแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณนาลองอธิบายซิอันเนี้ย
จู่ๆแกก็ล้างของแกแล้วก็ด่าตั้งแต่หน้าหมู่บ้านยันท้ายบ้านเลยค่ะ
ด่าเลยเหรอ
ด่าคนนู้นด่าคนนี้คนขายไข่ใครไม่
คนเดินผ่านก็ด่า
เดินผ่านก็ด่าเรื่องควันธูปค่ะจุดธูปตั้งสามจุดแค่สี่เมตรอะค่ะ
ข้างหน้าบ้าน
ค่ะควันธูปมันก็เข้าไปในบ้านไม่รู้จุดทำไมตั้งแต่หัววันวันหนึ่งที่จุดหลายๆรอบ
นี่เขาไหว้กลางคืนเขาก็ไหว้
คืนก็ไหว้ค่ะ
กลางวันไหว้ไหม
ไหว้ค่ะ
เช้าไหว้ไหม
ไหว้ค่ะ
เคยมีอยู่ช่วงเดือนหนึ่งมั้งครับเขาจะไหว้เกือบทุกๆชั่วโมงเลยธูปดับปักเพิ่มธูปดับปักเพิ่ม
อืม จุดธูปเนี่ยก็คือจุดหน้าบ้านเขาเองแต่ควันเนี่ยมันออกไปบ้านคนนู้นคนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะผมถามทนายแก้วถามว่าเขาจุดธูปหน้าบ้านเขาได้ไหม
ไอ้กรณีควันนะครับมันไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญคนอื่นมันจุดไม่ได้ครับไอ้การที่คุณไหว้แบบนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญตามพรบสาธารณสุขครับพี่มีโทษจำคุกด้วย
อืม
นะครับสรุปก็คือจุดไม่ได้ครับพี่
แต่เห็นบอกพวกคุณก็ทนไม่ไหวเอาน้ำไปราดใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
อ่าผมผมเอาฟอกกี้ไปฉีดครับ
นี่คุณเอาไปพ่นอย่างนี้ให้มันดับ
ใช่ครับ
แล้วเขารู้ไหม
เขารู้ครับแล้วพอหลังจากเนี้ยเขาก็ออกมาปักใหม่
เก้าอี้ข้างหน้าเขาตั้งเอาไว้เพื่อให้เทพเทยดาฟ้าดินนั่งเหรอ
อันเนี้ยจริงๆเป็นกิมมิคของบ้านเขาครับเก้าอี้ตัวเนี้ยเวลาทุกๆหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันเขาจะชอบโยนให้มีเสียงดังเคร่งหนึ่งทีหนึ่งชั่วโมงผมจะรู้แล้วอ๋อเที่ยงได้เวลาแล้ว
ไม่ทราบเหมือนกัน
อย่างเงี้ยครับ
เหมือนลักษณะเป็นยาม
ประมาณนั้นครับ
ป้าเนี่ยได้รับผลกระทบจากป้าไหม
ก็มีเขาเอาข้าวมาโปรยหน้าบ้านอ่ะเยอะ
โปรยอะไรฮะ
โปรยข้าวให้นกกินอ่ะ
นี่อย่างนี้ใช่ไหม ปลาแบบนี้แล้วเขาเรียกเอาฟัง
เรียกนกมากิน
เลยมันไม่เหมือนบุหรี่นกกินเลย นกกินเลย
คือเขาอ้างว่ามีคนอะนำพวกก้นบุหรี่เนี่ยไปทิ้งไว้ที่หน้าบ้านเขาซึ่งจริงๆมันเป็นหมู่บ้านเปิดอะครับ
ครับ
คือเวลาลมพัดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีก้นบุหรี่ไปปลิวไปหน้าบ้านเขาจริงแต่คือทุกบ้านมันก็มีเราก็ แค่กวาดเก็บทิ้งแต่ลักษณะของเขาคือมันไม่ใช่ครับ
อืม
ไม่รู้
เขาน่าจะประชดครับว่าเนี่ยกินเลยข้าวเนี่ยกินได้แต่ว่าก้นบุหรี่เนี่ยมันกินไม่ได้อะไรประมาณนั้น
อ๋
อืม
อ่า ประชด
คุณโดนไหมแช่ง
โอ้อันนี้แช่งยันลูกผมอะครับ
ฮะ
ที่มีประเด็นเลยคือผมวันนั้นผมกำลังจะพาลูกผมไปโรงเรียน เช้าเข็นรถออกมากำลังจะไปส่งลูกซึ่งบนถนนวันนั้นน่ะในซอยไม่มีใครเลย
ครับ
แล้วจู่ๆเขาก็ ถือธูปมากำหนึ่งขอให้มึงออกรถขับรถออกไปรถคว่ำตายอะไรก็ว่าไปแล้วก็ เหมือนสาปแช่งอ่ะซึ่งบนถนนไม่มีไม่มีใครเลยมีผมกับลูกสองคน
อืม
ผมก็เลยถามเขาว่า แช่งใคร
เออ
เขาบอก ไม่แช่งใคร
มึงจะรับก็รับไปดิ
อะไรประมาณนั้นนะครับ
เออ
ก็จนมีประเด็นกันจนผมก็บอกว่าถ้าป้าพูดอย่างเงี้ยป้าต้องรับผิดชอบนะ
อืม
จะทำยังไงจะหยุดไหมก็ไม่หยุด
ก็ยังแช่ง
ก็ยังแช่งอยู่
ป้าล่ะ
ก็เหมือนกันเขาแช่งให้สามีตาย
ทำไมล่ะ
ก็เขาไม่สบายอยู่แล้วก็แบบว่าเมื่อไหร่จะตายตายทุกทีเขา
พูดต่อหน้าเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
เขาพูดได้ทุกอย่างอะพี่
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคุณป้าเนี่ยแกหนักข้อถึงขั้นที่ว่ามีอยู่ช่วงนึงอ่ะ แกด่าหมานะ
ครับ
<laughs>
ไอ้แดง
เนี่ย
อืม
นี่สาดหมาซะคือหมามันเห่า ก็ด่ามาไอ้แดงเห่าหาป้ามึงเหรอ เออขอให้ป้ามึงตายเหรออย่างงี้ด่าขอให้พ่อหมาตายอีก
ครับ
ทำไมอ่ะ
ประเด็นก็คือเขาบอกว่าหมาเคยมาขี้บ้านเขา แล้วเขา เขาให้การว่าเขารักความสะอาด อ่าประมาณนั้นครับเขาก็เลยต้องออกมาสาดอะไรประมาณนี้
มาล้างออกมาทำความสะอาด
ใช่
แล้วคนในซอยว่าไงกันบ้างเนี่ย
แรกๆก็ทนครับปัจจุบันก็เริ่มไม่ทนครับ
อืม
เพราะเคยมีการพูดจาดีแล้วร้ายก็แล้วป้าก็ ยังทำอะไรป้าไม่ได้
ล่าสุดตำรวจมา
มาครับ
ตำรวจแพ้
แพ้ครับเขาก็หนีเข้าบ้าน
ไม่
แต่วันนี้แกหายไปแกเคยหายแบบนี้ไหม
เคยครับ
แต่ไม่นานขนาดนี้
แต่ไม่นานขนาดนี้
นี่หายไปกี่วันละ
น่าจะสี่วันได้แล้วครับ
เออห้าห้า
แต่ต้องบอกว่าทุกครั้งที่เขาหายไปอย่างนี้แล้วเขากลับมาเนี่ย
หลับสบาย
มันจะเฮี้ยนกว่าเดิมนะครับ
ปู
เฮี้ยนกว่าเดิมเหรอ
ครับจะเฮี้ยนกว่าเดิม
เย็นยังไง
สมมุติเคยตักน้ำราดห้ากระป๋องก็จะกลายเป็นสิบอย่างเงี้ยครับจะคูณเข้าไปประมาณว่าเราเราไม่ได้ก่อเรื่องในช่วงห้าวันนี้อ่ะจัดเต็มทั้งหน่อยละกัน
สะสมมาอืม
อ่าสะสม
กฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องมีอยู่สามตัวประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับการดูหมิ่นซึ่งหน้า ก็เป็นเรื่องของโทษจำคุกที่บอกไปอันที่สองจะเป็นพรบสาธารณสุขมาตรายี่สิบห้า ยี่สิบหกคืออย่างนี้ครับคือมันมีคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ สามห้าหนึ่งทับห้าสาม วางกรอบไว้ชัดเจนว่าคำสั่งของเจ้าหน้าที่เขตเนี่ยชอบด้วยกฎหมายในกรณีที่ห้ามไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญเจ้าหน้าที่เขตมีอำนาจเต็มๆครับ รวมถึงฉบับสุดท้ายเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือพระราชบัญญัติรักษาความสะอาด ไอ้กรณีนี้นี่มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท ส่วนนี้อะไรก็ตามเนี่ยพี่แก้วอยากจะให้เรารวมๆกันไปแจ้งสำนักงานเขตด้วยแจ้งตำรวจด้วยเพื่อดำเนินคดีกันไป
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ในสายกับทางผอ.เขตภาษีเจริญนะครับทางเขตเองเนี่ยมีนโยบายจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมครับท่านครับ
พอเราได้รับเรื่องร้องเรียนมาเราก็ส่งเทศกิจลงไป แล้ว แล้วเราก็พบว่าคุณป้าน่ะไม่เคยออกมาพบเราเลย
ร้องทุกข์ที่เขต
เราก็เลยแจ้งกับสามีคุณป้าไปนะคะบอกว่าการที่คุณป้าทำแบบนี้น่ะสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้พักอาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ก็คือให้คุณป้างดเว้นการทำแบบนี้นะคะ
แล้วจะเอายังไงกันต่อไปนับจากนี้อ่ะ
ถ้าสามีเขาอ้างว่าป่วย ก็ควรที่จะนำไปรักษา
เอาไปรักษา
ครับแล้วถ้ากลับมาใช้ชีวิตปกติ
อืม
ก็อย่าให้มันเป็นเหมือนเหมือนเดิม
อืม
รักษาให้หายแล้วค่อยกลับมา